สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้านะคะ วันนี้นะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้เนาะตัวนี้เป็นตัวโฉมไหนนะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าปีอะไรยังไงนะคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นปี 2014 ค่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทค่ะ เป็น Honda Jazz เนาะ
ค่ะ Honda Jazz นะคะปี
ค่ะ
2014 เครื่อง
ใช
1.5 ตัว
่
V นะคะ ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัว minor change แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ตัวใหม่ minor change แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนาะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ
69,000 บาทใช่ค่ะ
ตัวนี้ จัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะค่างวดตัวนี้ตกอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะพี่เดือน
6,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะ 6,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนกันยาวๆไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท รายได้ขั้นต่ำที่จะสามารถซื้อได้ก็คือประมาณ 12,000 ขึ้นนะ
ค่ะ
ตัวนี้ 12,000 ขึ้นสามารถซื้อได้เลยนะคะ
ซื้อได้ละใช่ค่ะ
ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูรถกันก่อนนะคะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวแต่งนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สเกิร์ตหน้าหลังรอบคันเลยนะ ไฟใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้
ไฟจะเป็น minor change ใช่ไหมคะพี่เดือน
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนาะมีไฟตัดหมอกครบหมดเลย่นะ
ใช
ตัวนี้บอกได้เลยว่าแต่งมาคุ้มมากๆ
ค่ะ
แต่งสวยเลยนะคะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะพี่เดือน
นี่เดี๋ยวเราดูเนาะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคัน
ตัวนี้ค่ะ ชุดแต่งครบอยู่แล้วเซ็นเซอร์
ครบเลยนะ
มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ
มีเซ็นเซอร์ถอยหลังใช่ค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ4 จุดเลยนะคะตัวนี้นะปลอดภัย
ใช่ค่ะ สปอยเลอร์ครบเนาะพี่เดือน
ค่ะ มีสปอยเลอร์มีบอกได้เลยว่าตัวนี้พร้อมมากนะ
พร้อมแล้วใช
ครบ่ วัยรุ่นนะ ถูกใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดได้นะคะ ตรงนี้นี่เลย อุปกรณ์อะไรเอ่ยของใครนี่นะ
อุปกรณ์ครบค่ะ
นี่มีเครื่องทุ่นแรงนะคะตรงนี้เป็น่
ใช
สายพ่วงแบบนี้มีให้ครบหมดเลยนะแม้กระทั่งผ้าคลุมนะอันนี้เป็นผ้าคลุมนะ
ค่ะ ผ้าคลุมรถ
ตัวนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ครบเลยนะ ตรงนี้ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่ยังใหม่เลยนี่
ยางอะไร ค่ะ ใช
บอกได้เล่ย แทบจะไม่เคยได้ใช้เลยยางอะไหล่เนี่ย ดอกยางยังใหม่หมด เหลืออยู่ทุกซี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะ
ภายในนี่ใหม่มาก
ใช่นะ ตัวนี้นี่เบาะฝั่งคนขับเขาหุ้มมานะคะ ตัวนี้เนี่ยนั่งสบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นเบาะนวดเลยนะ แบบนั่งสบายมากนะ
ค่ะ
สบายเลยนะคะ ตรงนี้เนาะนี่ดูเครื่องเสียงเขานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ สวยงามมากเนี่ยวางแบบ
ภายในนี่แบบว่าเจ้าของเก่าเขาดูดีมากดูแลดีมาก
ใช่เขาดูแลดีใช่ค่ะ ตัวนี้เนาะ
ใช
เกียร์นะนี่อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าโอเคเลยนะคะ
่
ตรงนี้
ค่ะ
เบรกมือได้องศานะ ตรงนี้เนี่ยชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ได้องศาตรงนี้เนาะบอกได้เลยว่าได้มาตรฐานของป้ายแดงแน่นอนตรงนี้นะทุกอย่างเลยนะคะ
ถูกต้อง
ตรงนี้นะเป็นเบาะหนัง
ใช่ค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง
สีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตรงนี้
ค่ะ
นะ Honda Jazz เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเครื่องเขาจะส่ไตล์นี้อยู่แล้วนะ
ใช ค่ะ
เป็นเครื่อง VTEC นะคะตัวนี้ นะเครื่อง VTEC เนาะ
เครื่อง VTEC ค่ะ
มัน คือประหยัดนะตัวนี้ได้ประหยัดมากๆเลยนะตัวนี้เนาะประมาณ
ใช่ค่ะพี่เดือน
16-17 กิโลลิตรเลยนะถ้าใช้รถรุ่นนี้นะเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
1.5 เนาะ อันนี้จริงเลยก็คือ 16-17 กิโลลิตรเลยนะคะตัวนี้นะได้ประหยัดแน่นอนนะคะตรงนี้และ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะ
ค่ะ
พี่เดือนกับพี่ฟ้านะคะวันนี้นะคะขออนุญาตเนาะจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดไลท์ครับปิดไลท์3 2